สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูชื่อคุณครูยุภาวรรณบุญเชื้อ คุณครูชื่อเล่นว่าคุณครูวัน ทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง เนื่องด้วยขณะนี้มีการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงทำให้มีการเลื่อนเปิดภาคเรียนจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ หนึ่ง มิถุนายน และขณะนี้ก็มีการเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และขณะนี้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะ ได้ติดตามข่าวสารผ่านทางช่องทางไลน์ของ อ่าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของทางโรงเรียนวัดสมหวังนะคะ เรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะคะ หนึ่ง การมารับหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน สอง การแจกแจงรายละเอียดค่าใช้จ่าย สาม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน การนัดรับหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียน โดยนัดหมายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา บริเวณหน้าอาคารหนึ่ง โดยให้ผู้ปกครองเข้ามาเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ผู้ปกครองสวมแมส ให้เรียบร้อยและผ่านการคัดกรองโดยการวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามาภายในโรงเรียน เมื่อผู้ปกครองรับหนังสือและอุปกรณ์การเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองกลับโดยทันที สอง การแจกแจงรายละเอียดค่าใช้จ่าย จากนโยบายจัดสรรเงินอุดหนุนเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ ผู้ปกครองจะได้รับ หนึ่ง ค่าอุปกรณ์การเรียนเป็นเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท สอง ค่าเครื่องแบบนักเรียนเป็นจำนวนเงิน สามร้อยหกสิบ บาท โดยค่าอุปกรณ์การเรียน ทางโรงเรียนได้แจกอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียน ส่วนค่าเครื่องแบบนักเรียนจำนวน สามร้อยหกสิบ บาท เพื่อความสะดวก ครูวันจะหักจากค่าชุดขาวที่ได้แจ้งผู้ปกครองไปแล้วว่าชุดขาวราคา สามร้อย บาท ทางโรงเรียนช่วยออกครึ่งหนึ่ง ผู้ปกครองจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และผู้ปกครองจะต้องทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน เป็นจำนวนเงิน สองร้อยสิบหก บาท รวมทั้งสิ้นที่ผู้ปกครองจะต้องจ่ายคือ สามร้อยหกสิบหก บาท ดังนั้นผู้ปกครองจะต้องจ่ายเพิ่มเป็นเงิน หก บาท เพื่อความสะดวก ให้นักเรียนมาจ่ายกับคุณครูวันในวันที่รับชุดขาวนะคะ สาม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน จากการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครอง ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีความพร้อมที่จะให้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand คือให้นักเรียนรับงานแล้วกลับไปทำที่บ้านนะคะ ในวันที่หนึ่งถึงจนกว่าโรงเรียนจะเปิดภาคเรียน จะมีการเรียนที่เน้นทักษะการอ่านและทักษะการคิด คือในรายวิชาภาษาไทยและในวิชาคณิตศาสตร์ ในส่วนของรายวิชาอื่นๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการทักษะชีวิตที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน โดยคุณครูจะมีการสั่งงานผ่านทางช่องทางไลน์นะคะ และในช่วงนี้คุณครูวันขอความร่วมมือผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองได้ส่งภาพนักเรียน ขณะที่นักเรียนกำลังเรียนหรือกำลังทำงานที่ได้รับมอบหมายจากครูในแต่ละวิชานะคะ โดยให้ส่งวันละหนึ่งรูปนะคะ จะเป็นวิชาอะไรก็ได้ ให้ผู้ปกครองส่งรูปมาในกลุ่มไลน์ในอัลบั้มรูปของแต่ละวันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการตอบคำถามต่างๆ และถ้าหากว่าผู้ปกครองมีข้อสงสัยหรือมีคำถามต่างๆ ก็สามารถสอบถามผ่านทางกลุ่มไลน์หรือสอบถามคุณครูวันโดยตรงได้นะคะ